ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากกับยาสีฟัน Dr.Ozz หลายๆคนถามถึงเข้ามาในรายการเราด้วย
อ่า
วันนี้มีอีกหนึ่งคนที่มาการันตีความปัง สวัสดีค่ะพี่เน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเนสสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม
ะ
ปังมาก
ค่ะ ปังมากวันนี้
ฟังยังไงคะรอบก่อน
รอบก่อนก็คือขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนของรองศาสตราจารย์ดรวีระชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์อ๊อดนะคะ
อ่าค่ะ
ซึ่งอาจารย์อ๊อดอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบนะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ essential oil เรื่องของเคมีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นนักวิชาการมีงานวิจัยเยอะมาก ๆ ซึ่งรอบที่แล้วที่ปังเนี่ยอย่างที่บอกเราเน้นคุณภาพ เราเน้นเรื่องของนวัตกรรมที่อยากให้หลาย ๆ คนที่มีปัญหาโดยเฉพาะนะ กลิ่นปากนะคะ เรื่องของคราบพลัคคราบหินปูนต่างๆ หรือจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจลมหายใจไม่สดชื่น รู้สึกว่าไม่กล้าอยู่ใกล้ใครไม่กล้าพูดแล้วลักษณะของฟันที่เหลืองนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าเป็นจุดเด่นที่ทุกคนสามารถที่จะแก้ปัญหาจากตัวนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างคืองานวิจัยนะคะ ที่อาจารย์อ๊อดเป็นคนคิด แล้วก็ร่วมกับทีมภาคเคมีเนี่ยก็ผลิตนะคะ ร่วมกับเอกชนมาเป็นตัวนี้กับยาสีฟัน Dr.Ozz Morning Kiss แล้วตัวนี้คือบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นน่าสนใจมากเพราะว่าเนื่องจากอาจารย์อ๊อดอย่างที่เราบอกว่ามีความเชี่ยวชาญมีงานวิจัยในห้องแลบเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ในช่วงโควิดอาจารย์อ๊อดเจอคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใส่แมส
อืม
แล้วก็มีกลิ่นปากหรือว่ามัน
มันจะวนในนั้นเลยล่ะ
ใช
อ้อ
แล้วจะรู้ชัด
่
เราเราจะรู้สึกเนาะว่าเวลาใส่แมสมันอับอะแล้วเวลาอับเสร็จเวลาเราถอดแมสเราไม่ค่อยกล้าพูดกับใคร
เลย ค่ะ อืม
ถูกต้อง
เออ
ถูกแล้วกลิ่นปากมันจะแรงขึ้นแรงขึ้น นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดขึ้นกับการนำงานวิจัยมาผลิตนะคะ เป็นตัวของยาสีฟัน Dr.Ozz Morning Kiss
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันต่างกับยาสีฟันตัวอื่นยังไงอะ
พี่ปุ้ยเชื่อไหมว่าจริงๆเนี่ยตัวยาสีฟันสมุนไพรอ่ะในท้องตลาดมีเยอะแต่เน็ตบอกเลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่ใส่สารสกัดเข้มข้นนะ
ค่ะ
จากสมุนไพรมากถึง ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ซึ่งตัวนี้เราใส่ถึง ยี่สิบเอ็ด ชนิด อย่างตัวหลักๆเนี่ยจะมีการพลู มีใบบัวบก มีขิงนะคะ แล้วก็มีการเน้นในเรื่องของการให้เป็นรสชาติหวานอ่อนๆของชะเอมเทศนะคะ
อืม
มีการใส่ฟลูออไรด์นะคะ ซึ่งตัวนี้เน้นมากๆเลยเพราะว่าน้อยแบรนด์ที่เป็นยาสีฟันสมุนไพรแล้วจะใส่ฟลูออไรด์แต่
เออ
เราอยากให้คนป้องกันฟันผุด้วยอะนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้อาจารย์ออสจบจากญี่ปุ่นก็มีการใส่ลูกพลับญี่ปุ่น
โอ
ซึ่ง้เขาช่วยอะไรลดการเกิดแบคทีเรียนะคะ
เออ
ยับยั้งการเกิดแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยเรื่องกลิ่นปากได้โดยตรงนะคะ นี่คือความแตกต่างแล้วเป็นความเข้มข้น
เออ เปิดโลกมากเลยเนาะเออลูกพลับ
เนี่ย และอาตุ๋ยคือจะบอกว่าเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้คือกลิ่นสดชื่นตลอด
ฮะ
ใช่เนี่ยแพทได้กลิ่นตลอด
เวลาแค่ได้กลิ่นไหมคือจะ
เออ
ใช่
บอกว่าคือของเราด้วยความ
อันนี้น้องเน็ตบีบน้อยจังเลย
หนึ่งเม็ดถั่วเขียว
อ๋อใช้
ใช้
แค่
แค่
นี้ใช้แค่นี้พออา
นี้เหรอ เมื่อไหร่จะหมดน่ะ
บอกเลยว่าหนึ่งหลอดใช้ได้นานมากแล้วทำไมเราถึงใช้แค่หนึ่งเม็ดถั่วเขียวคุณผู้ชมขาอาจารย์อ๊อดไม่หวง
เออ นั่นสิ
อ่า
สารสกัดเราใส่ ยี่สิบเอ็ด ชนิดเข้มข้นจัดเต็มเพราะฉะนั้นใช้แค่นี้พอหนึ่งเม็ดถั่วเขียวแบบนี้เห็นไหมคะ
โอ้ประหยัดน่ะ ประหยัด
ใช่แล้วเวลาแปรงไปนะอย่างตัวเนสเนี่ยแค่บีบปุ๊บเหมือนอย่างที่แพท คือได้กลิ่นหอม
ค่ะ
คือแพทได้กลิ่นตั้งแต่ตั้งแต่พี่เนทเนี่ยยังไม่ได้หยิบจากจานขึ้นมาก็
อ่ะ ใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาแปรงนะ
นิดเดียวยังหอมขนาดนั้นเหรอ
คือบอกเลยอาความรู้สึกตอนแปรงอะมันสดชื่นมากเราจะ
อืม
ค่ะ
รู้สึกเลยว่ามันเข้าไปทำความสะอาดเข้าไปในเรื่องของการช่วยเคลือบฟันต่างๆแล้วก็ป้องกันเรื่องของกลิ่นปากความสดชื่นมาเต็ม
อืม อืม
แล้วแต่ละคนมันก็
ค่ะ
ควรจะคนละสูตรไหม
อ่ะ
มันควรจะคนละสูตรหรืออะไรหรือเปล่าน้องเนท
จริง จริงๆตัวเนี้ย Doctor Oz Morning Kiss เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
อืม นั่นดิ
นะคะเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการที่เด็กก็ใช้ได้นะ
เพราะมันมีลูกพลับอะไร
ค่ะ
ลูกพับญี่ปุ่นกลิ่นหอม
หวานๆน่ะเนาะเออ
เห็นบอกว่ามีรางวัลด้วยมีรางวัล
แบบหวานอ่อนๆชะเอมเทศใช่คือตัวนี้มีรางวัลนะคะการันตีคุณภาพนอกจากเรื่องของยอดขายที่เราผลิตมานะ
ค่ะ
จ้ะ
ห้าหมื่น หลอดขาย
อืม
จ้ะ
หมดภายในสองเดือน
อุ๊ยตาย
อ๋อ
คือ
ตาย
ถล่มทลายมากคือคนกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากมีคนกลับมา
ค่ะ
อืม
รีวิวแล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้เป็นภาพการไปรับรางวัลซึ่งเรามี
เออ
อา
รางวัลการันตีนะคะอย่างรางวัลแรกคือจากกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ จ้ะ
รางวัลนี้นะคะเราได้รับในส่วนของรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
นี่นี่ นี
งานนี้เลยนะคะมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
่
ยี่สิบ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะจัดโดยกระทรวงสาธารณสุขเราได้รับรางวัลการันตีมาแล้วอ่ะ
อะไรที่อยู่หน้าหนูนี่แหละ
ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็น
Asia Top Award
ใช่อาเซียน Top Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะเป็นสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นแล้วก็ตรงนี้ต้องบอกว่าโรงงานได้มาตรฐานเพราะอะไรไม่ใช่การการนำงานวิจัยของอาจารย์อ๊อดกับทีมภาคเคมีนะ
อืม อืม
เป็นการผลิตในโรงงานอาจารย์เองเลยหมายความว่าอาจารย์อ๊อดเป็นคนดูแลตั้งแต่
อืม
อา
ขั้นตอนทุกขั้นตอนการผลิตเลยนะคะ
ห้าหมื่นหลอดก็ออกไปแล้ว
ถูกสองเดือนนะคะและสิ่งที่ภาคภูมิใจมากกว่าคืออาจารย์อ๊อดแล้วก็ทางด้านของภาคเอกชนที่ร่วมกันทำเนี่ยคือดีใจเพราะว่าคนกลับมารีวิวเยอะไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณนะคะเนี่ย
นี่นี่รีวิวรีวิว
นี่ไง
ใช่ได้รับของไปซื้อซ้ำ
เขา จ้ะ
กลับมาซื้อซ้ำบอกต่อปากต่อปากนะคะ
เออ
รวมถึงอย่างที่บอกกันคือหลายๆคนเนี่ยคือชื่นชอบในเรื่องของการใช้แล้วก็ทำให้ ห้าหมื่น หลอดหมดเกลี้ยงภายในสองเดือนค่ะอันนั้นคือล็อตแรกซึ่งนอกจากนี้นะคะทุกการสั่งซื้อของคุณนะคะเราได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะคุณผู้ชม
หืม
วันนี้นะคะถ้าสั่งปุ๊บ
ค่ะ
รายได้ส่วนหนึ่งค่ะเรานำไปนี้เลยสร้างโรงพยาบาลที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะซึ่งตรงนี้เป็นโครงการเพื่อสังคมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเป็นโรงพยาบาลที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นแหล่งผลิตแพทย์พยาบาลออกสู่สังคมให้มากขึ้นแล้ววันนี้ขออนุญาตนำเรียกว่าเป็นโปรที่อยากให้ทุกคนได้ลองมากๆมาฝากกัน
อืม อ่ะ เออ ได้ทำบุญแล้วก็ฟันสะอาด
ใช่
ด้วย
และยังมีโปรให้อีก
ได้ ถูก
ค่ะ
อ่า
อ่าได้กุศลได้บุญแล้วก็ความปังด้วย
ค่ะไหนดูซิ
นะคะวันนี้โปรโมชั่นเนี่ยบอกก่อนเลยปกตินะไซส์นี้คือ ยี่สิบ กรัมค่ะคุณผู้ชมปกติเราจำหน่ายหลอดละ
ค่ะ
เก้าสิบเก้า
จ้ะ
แต่วันนี้ขออนุญาตจัดโปรเป็นแบบนี้ สาม หลอด หก หลอดแล้วก็ สิบสอง หลอด
เออ
สาม หลอดนะคะวันนี้ให้ไปเลยเหลือ สองร้อยหกสิบเก้า บาท
ค่ะ
อันนี้คือใครอยากทำบุญมีเงินน้อยคุณทำโปรนี้ได้เลย สาม หลอด หก สาม สาม หลอด หก สองร้อยหกสิบเก้า บาทส่วนอีกหนึ่งโปรเป็น หก หลอดค่ะเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ค่ะ
และแน่นอนโปรต่อไปเนี่ยคุ้มที่สุดคุณผู้ชม สิบสอง หลอดจัดไปเลย แปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
โอ้โห
ตกหนึ่งหลอด อา เจ็ดสิบสี่ บาท
ให้ให้กี่สายให้กี่สาย
เท่านั้น
เท่านั้นให้หนึ่งร้อยสายเท่านั้นค่ะพี่ปุ้ยก็คือคุณผู้ชมค่ะขอเก็บค่าส่งนิดเดียวก็คือ
โอ้ ค่ะ
สามสิบ บาทเท่านั้นมาเหมาไปเลย
โอ้ยเขาขายยาสีฟันถูกเขาต้องมีค่าส่งหน่อย
ใช่ ถูกอันนี้
โทรไปไหนอะ
ละเนาะ
อันนั้นคือ
โทรไปที่ไหนคะ
คุ้มและถูกคุณภาพอยู่แล้วโทรไปเลย ศูนย์สองศูนย์เก้าหก
อืม
แปดเจ็ดแปดเก้า เบอร์นี้นะคะคุณผู้ชม ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดแปดเก้า หรือ ไลน์ นะคะคุณ add ไปได้เลย แอด morning morning เช้าอะค่ะ แล้วก็ขีดกลางแล้วก็
ค่ะ
kiss at มี at sign นำหน้าด้วย at sign morning ขีดกลางแล้วก็ kiss หรือสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะย้ำว่าเก็บเงินปลายทางได้จองสิทธิ์ได้และวันนี้นะคะ คุณจะได้โปรโมชั่นที่ได้ในเรื่องของกลิ่นปากที่ไม่มีอีกต่อไป ความสดชื่นนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของฟันที่พอใช้ไปเรื่อยๆนะคือมันจะเน้นในเรื่องของฟันสุขภาพดีอะค่ะ
อืม ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้นะคะ นอกจากทำบุญนะคะ โรงพยาบาลอย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าได้สร้างโรงพยาบาลมหาลัยเกษตรศาสตร์สร้างบุคลากรทางการแพทย์ได้ช่วยเหลือคนอีกมากมายเป็นกุศลมากๆนะคะคุณผู้ชม ฝากโปรโมชั่นรอบสุดท้ายนะคะ ใครสนใจกดไปเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะ วันนี้จัดเป็น สาม หก สิบสอง นะคะ สาม หลอดเหลือ สองร้อยหกสิบเก้า หก หลอดเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และ สิบสอง หลอดใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ คุ้มที่สุดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทตกหลอดละ เจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นหนึ่งร้อยสายแรกอา
เอออันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดีอันนี้ดีแบ่งปันได้ด้วยนะคะ
บอกเลย ใช่เนาะ
อืม
อ่ามีค่าส่ง สามสิบ บาทสักหน่อยหนึ่ง
แค่นั้นเอง
ใช่นิด
เนาะค่ะ
ค่ะ
ไม่แพงเลยค่ะ
เดียวนะคะ สแกน คิว อาร์ code ไปเลยหรือว่าเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด แปด เก้า คุณผู้ชม add ไลน์ไปนะคะ at morning ขีดกลาง kiss kiss ค่ะ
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 อืม
ใช้น้อยจะตายดูสิ
ถูก
ใช่ใช่
หลอดนึงเมื่อไหร่จะ
ใช่น้อยม
แค่เม็
หมด
าก
ดถั่วเขียว
เนี่ยโอ้แค่
เนี่ย แล้วบอกเลยนะอันเนี้ยมันจะเป็นสีแบบเขียวนวลๆปกติทั่วไปยาสีฟันสมุนไพรจะเป็นสีน้ำตาลซึ่งเวลาคุณใช้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ฟันจะหมองอ่ะถูกแต่อันเนี้ยมันจะทำให้ฟันค่อยๆขาวขึ้น
เหรอ เออ
แล้วลมหายใจอันนี้
ว้าย
confirm เวลาแปรงสดชื่นมากค่ะ
อ่
โอเค
รีบเลยขอบคุณมาก
าขอให้ทัน
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
มากค่
พี่เนทค่
ขอบคุณนะคะ
ะ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ สิบโมงเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ